น้องจ๋า พี่คุยกับหนุ่มฝรั่งออนไลน์ อีก 2 เดือนเขาสิมาหา เขาบอกว่าอยากมาเห็นบ้านเห็นช่อง สิว่าจั่งใดน้องจ๋าว่า พี่ว่าสิให้เขามาอยู่บ้านเลย คิดจั่งใด นี่เป็นคำถามนะคะ สำหรับยายจ๋าเนาะ การที่มีหนุ่มออนไลน์ เรายังไม่รู้ในวันข้างหน้า อย่าให้เขาคิดสบายจนเกินไป จริงๆ แล้วฝรั่งทุกคนไปเที่ยวนะ เขาพร้อมที่จะมีเงินจ่ายค่าโรงแรม ครั้งแรกให้เจอ ให้ไปเจอที่โรงแรม การประทับใจไม่จำเป็นต้องที่บ้านนะ บอกเขาตรงๆ ไปจอย ไปเจอ ไปสังสรรค์ ไปเที่ยวได้บ้านได้วันหนึ่ง แต่บ้านไม่ต้อนรับในช่วงที่เจอกันใหม่ เพื่ออะไร หนึ่ง เราจะได้เห็นความเป็นจริงของเขานะ สอง ถ้าเขามองว่า เฮ้ย อยู่บ้านฟรี หวังจ่ายน้อยประหยัดเงินเยอะ วันข้างหน้ารีบปุ๊บปั๊บจับแต่งงาน แล้วเข้าอยู่บ้านเราเลย ยังไม่ทันได้พูดคุยวางแผนอะไร มันจะลำบากในวันข้างหน้านะ สี่ การที่ไปเจอกันครั้งแรกเมื่อประทับใจเนาะ การพูดคุยปัญหาเรื่องของตัวเอง อย่าได้ปิดบัง อย่าหวังเอาแต่ผัวนะ เราต้องได้ในสิ่งที่เราต้องการ เพราะนี่คือฝรั่งนะคะ ไม่ใช่เรามานั่งจีบสาวไทยหนุ่มไทยที่เรามองหน้ากันเข้าใจกันเข้าใจประเพณีนะ สำหรับฝรั่ง ถ้าเราไม่พูดแต่แรก อย่าคิด อย่าหวังว่าวันข้างหน้าจะได้ นี่คือสิ่งที่จะทำให้เราสบายใจตั้งแต่แรก แต่ทีนี้ถ้าสมมติเนาะ อีกเคสหนึ่งนะคะ ยกมา โอ้ เนี่ยฝรั่งมาอยู่กับพี่แล้ว โอเคนะ อยู่กินเที่ยวมานอนอยู่บ้านพี่จ่ายทุกอย่าง พอกลับให้เงินแค่ 5,000 กลับไปแล้วหายต๋อม แต่โทรมาทุกวันเลย โทรมาทุกวันเลยนะคะ วันละสองรอบเนาะ บอกรักตลอดแต่เงินไม่ยอมส่ง เห็นไหม ในความหมายเขามองความสบายของเขา เขาคิดว่าเราไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน เพราะเราไม่เอ่ย บางคนเห็นแก่ตัวนะ บางคนเห็นแก่ได้ นึกถึงตัวเอง เขาสบายโอเค เขาอยู่ตรงนี้เขาพร้อมจ่ายในส่วน คำว่าส่วนกินดูแลเที่ยวด้วยกันนะคะ ไปไหนด้วยกัน อันนั้นน่ะเป็นความสุขของเขา ไม่ใช่เรา เราหยุดงานเพื่อต้อนรับฝรั่ง ถ้าเรามีงานประจำ เราต้องพูดเลย ถ้าเธอมาเนี่ย ฉันต้องหยุดงาน ฉันต้องเสียงาน เธอรับผิดชอบตรงนี้ไหมนะ สิ่งที่เราจะต้องอยู่ต้องเจอ ถ้าไม่มากมาย ขั้นต้นก็คือการรับผิดชอบงานที่เราต้องลางานดูแลเขา อย่ายอมเสียโดยการที่ลาออกรอฝรั่ง เพราะการมาเทรนเนอร์หรือว่ามาเจอกันเนี่ย ใช่ว่าจะได้แต่งงานกันซะทุกคน แม้กระทั่งมาเที่ยว 3 เดือน 90 วันนะ ก่อนที่จะมาต่างประเทศ เราต้องพูดคุย อย่าคิดว่าเราต้องสละเพื่อไปข้างหน้า อันนี้จริง แต่ถ้าเรามีแผนการพูดคุยว่าเนี่ย ถ้าฉันไปเที่ยวกับเธอ 3 เดือนเพื่อลองใจอยู่ด้วยกัน แต่พอเธอไม่เอาฉัน พอฉันกลับมาตกงานใครจะรับผิดชอบ ถ้าเขาบอกโอเค 3 เดือนฉันจ่ายหนึ่งเรายังมีเงินสำรอง สองการที่พูดคุยขั้นต้น นั่นคือการเปิดใจทั้งสองฝ่าย สามเคลียร์ในหัวใจเราได้ก็เอา ไม่ได้ให้รีบทิ้งไวๆให้เราทิ้งเขาก่อนที่เขาจะทิ้งเรา พี่น้องขาอย่าคิดมากเนาะสู้ๆขอให้เจอคนดี ขอให้เจอคนที่รักนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างตัดสินใจไม่มีผิดมีถูกทำยังไงให้เราระวังป้องกันตัวเอง อันนี้คือหัวใจสำคัญที่จะสื่อต่ออยากให้ทุกคนนะคะ ได้รับแต่สิ่งดีๆเนาะเว้าแล้วก็ไปเด้อพี่น้องโชคดีกันทุกท่านจ้า